คลิปในวันนี้เราจะมีเทคนิคในการใช้เลนส์มือหมุนตัวนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายภาพจริงๆ แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เลนส์มือหมุนใช้ง่ายครับ ถ้าเกิดเข้าใจมัน
เวลาเปิด focus peaking มันจะขึ้นสีแดงแบบนี้ เวลาเราถ่ายพวกวัตถุใกล้ๆเนี่ยจะง่าย ระยะใกล้สุดนะครับ ก็คือโฟกัสแบบระยะใกล้สุด แล้วก็ระยะโฟกัสแบบชัดทั้งภาพหรือว่า Infinity
คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเลนส์ TTArtisan 14mm f2.8 ซึ่งเป็นเลนส์ Manual Focus หรือว่าเลนส์มือหมุนนะครับ วันนี้เราจะไปดูเทคนิคในการใช้เลนส์มือหมุนถ่ายภาพให้ได้คมชัดแล้วก็ถ่ายภาพได้ง่าย ๆเลยนะครับ กับเลนส์ตัวนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วหลาย ๆ เลนส์ก็จะใช้เทคนิคประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองออกไปถ่ายจริงๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยมันง่ายหรือว่ายากไปนะครับ ไปดูกันเลยครับ เรามาดูที่ตัวกล้องก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้เลนส์มือหมุนเนี่ยแน่นอนครับ เราจะต้องไปเปิดฟังก์ชันของ Focus Peaking ก่อน เพื่อทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้เลนส์มือหมุนได้ง่ายโฟกัสเข้าเกือบทุกรูปเลยนะครับ Peaking Focus เนี่ยคลิปที่แล้วเราได้ทำการสอนใช้ในตัวกล้อง Canon R6 ไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง Sony นะครับ ซึ่งผมจะเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็เปิดตัว Peaking Focus นะครับ หรือว่า Focus Peaking นั่นเองนะครับ สามารถเลือกสีได้เป็นสีขาวสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงนะครับ แล้วแต่รุ่นของแบรนด์กล้องนะครับ ว่าเขาจะให้สีอะไรมาสามารถเปิดได้เลย ซึ่งผมจะเปิดเป็นสีแดงไว้นะครับ เพราะว่ามันสามารถมองในที่กลางแจ้งได้ค่อนข้างชัดเจนนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเริ่มไปถ่ายภาพเพื่อนๆเปิด Focus Peaking ไว้ก่อนเลยนะครับ ใช้กับเลนส์มือหมุนมันจะทำงานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้เราก็เปิด Focus Peaking เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ตัว body ของเลนส์กันนะครับ ซึ่ง body ของเลนส์เนี่ยหลักๆทั่วไปของเลนส์ Manual Focus นะครับเขาจะมีตัวเลขบอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ 14 mm f 2.8 TTArtisan นะครับ ซึ่งเขาจะมีตัวเลข ระยะโฟกัสใกล้สุดนะครับ แล้วก็ระยะโฟกัสแบบ Infinity นั่นเองนะครับ ลดหลั่งกันลงมานะครับ ระยะโฟกัส 3 เมตร ระยะโฟกัส 1 เมตร อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูที่ตัวเลนส์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ตัวเลนส์แต่ละตัวเนี่ยอาจจะมีเรื่องของตัวเลขแล้วก็ระยะการโฟกัสไม่เท่ากัน แต่ Infinity เนี่ยมีเหมือนกันหมดทุกเลนส์อยู่แล้วนะครับ แต่ระยะใกล้สุดของตัวเลนส์แต่ละตัว แต่ละระยะเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ มาดูที่ 14 mm f 2.8 ตัวนี้นะครับ ระยะโฟกัสใกล้สุดก็คือ 0.2 เมตรนั่นเองนะครับก็ถ่ายเป็นแบบแนวถ่ายพวกวัตถุถ่ายสิ่งของใกล้ๆนะครับ ละลายหลังได้ แล้วก็ Infinity นะครับ ก็คือสามารถที่จะถ่ายชัดทั้งภาพ ถ่ายภาพวิว ถ่ายอะไรอย่างนี้ได้ มีระยะ 0.3 0.4 0.6 นะครับ 1 เมตร อะไรพวกเนี้ยก็สามารถถ่ายระยะแบบ normal normal เดินเข้าไปใกล้ๆแบบหรือว่าตัววัตถุก็ได้นะครับ
คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเทคนิคในการใช้เลนส์ manual focus หรือว่าเลนส์มือหมุนนะครับตรงนี้สังเกตนะครับวงแหวนด้านบนเนี่ยจะเป็น วงแหวนปรับโฟกัสนะครับก็จะมีตัวเลขบอกชัดเจน 0.2 เนี่ยคือเราจะเข้าไปถ่ายระยะประชิดนะครับถ่ายระยะใกล้แล้วเปิดรูรับแสงแบบ f2.8 เนี่ยมันก็ทำให้หลังละลายเวลาถ่ายใกล้นะครับแต่ถ้าเกิดไปเจอที่แสงน้อยนะครับเราถ่ายภาพมุมกว้าง เราสามารถเปิดเป็น Infinity แล้วก็เปิด f2.8 ได้ก็ไม่ต้องดัน speed หรือว่า ISO ขึ้นไปเยอะนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ถ่ายในที่แสงเยอะนะครับ ผมปรับไปที่ f4 นะครับ เพราะว่าผมอยากจะเก็บภาพให้มันชัดเจนทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ปรับรูรับแสงนะครับ อันนี้เลนส์มือหมุนนะครับ จะมีเหมือนกันเกือบหมดเลยนะ แทบจะหมดเลยนะ ที่จะมีตัวเลขแบบนี้ ระยะใกล้สุดนะครับ ก็คือโฟกัสแบบระยะใกล้สุด แล้วก็ระยะโฟกัสแบบชัดทั้งภาพหรือว่า Infinity แค่นี้เองครับ ผมเปิดไปที่ Infinity เปิด Peak Focus ที่ตัวกล้องด้วย แล้วผมก็กดถ่ายแบบนี้ครับ
เมื่อเราปรับ Infinity เนี่ยเราจะไม่เข้าไปถ่ายตัววัตถุใกล้ๆอยู่แล้ว เราจะถ่ายภาพวิว เพื่อนๆจำไว้เลยว่า Infinity เนี่ยเพื่อนๆจะถ่ายภาพวิวชัดทั้งภาพ แต่ถ้าเกิดระยะใกล้ไปมันอาจจะโฟกัสไม่เข้านะครับ Infinity เนี่ยเหมาะกับการถ่ายภาพวิว ภาพสถานที่กว้างๆนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของรูรับแสงแล้วแต่การใช้งานของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดแสงน้อยถ่ายแบบโป๊เพอาจจะเปิด f2.8 ก็ได้นั่นเองนะครับ ช่วยทำให้เพื่อนเนี่ยไม่ต้องดัน ISO ขึ้นไปสูง หรือว่ากด Speed Shutter ลงมาต่ำทำให้ภาพสั่นไหวนะครับ
หลักในการใช้เลนส์ Manual Focus เนี่ยขอให้เปิด Peaking Focus ไว้หรือว่าตัวซูม เวลาเราโฟกัสมันก็จะซูมช่วยดูเรื่องของการโฟกัสให้เราได้ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดผมมาเจอ ที่กว้างๆแบบเนี้ยผมก็แค่เปิดไปที่ Infinity F4 ยกขึ้นมาปุ๊บ ยกขึ้นมากดถ่ายได้เลย ถ้าเกิดเป็นภาพมุมกว้างนะครับ ถ่ายวิวอะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายหน่อย ตรงนี้ผมเจอภาพมุมกว้าง Infinity เหมือนเดิมผมยกกล้องขึ้นมากดถ่ายได้เลย นี่มันเจอภาพแบบเก็บภาพมุมกว้างๆแบบนี้ มุมกว้างอะถ่ายง่ายครับ เปิดเป็น Infinity ได้เลย
ต่อมาเรื่องของการถ่ายภาพวัตถุแบบใกล้ๆนะครับ เราก็จะปรับไปที่โฟกัสใกล้สุด เวลาเราจะไปถ่ายสิ่งของสถานที่ชื่อป้ายอะไรต่างๆ ที่ต้องการให้เห็นระยะแบบใกล้ๆด้วยเลนส์มุมกว้างนะครับ หรือว่าเลนส์มุมอะไรก็ได้ ผมจะปรับไปที่ระยะโฟกัสใกล้สุดก่อน ซึ่งเลนส์ตัวนี้ TTArtisan 14mm f2.8 สามารถที่จะโฟกัสได้ใกล้สุด 0.2 เมตรนั่นเองนะครับ ผมตั้ง 0.2 เมตร อันนี้เราต้องการที่จะถ่ายใกล้ที่สุด ผมปรับไปที่ระยะโฟกัส 0.2 เมตร ใกล้สุด แล้วก็ปรับรูรับแสงไปที่ f2.8 เพื่อให้หลังละลาย ผมต้องการหลังละลายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ต้องการหลังละลายแสงเยอะๆ ปรับไป f4 ก็ได้นะครับ ปรับไป f 5.6 ก็ได้ ก็จะได้เรื่องของการถ่ายภาพใกล้ๆที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับ
แต่ถ้าเกิดเรามาเจอแบบ เราต้องการถ่ายสิ่งของเล็กๆตัวหนังสืออะไรแบบนี้ สมมติว่าผมเจอตัวหนังสือตรงนี้ ผมก็แค่เดินเข้าไประยะที่ต้องการนะครับ มุมภาพที่ต้องการ แล้วเราก็ปรับรูรับแสงครับ แล้วก็ปรับโฟกัส เราอาจจะใช้วิธีการปรับโฟกัสหรือว่าต้องการใกล้สุดเราก็ปรับใกล้สุดแล้วเราก็เดินถอยเข้าถอยออกเอาแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้ามันโฟกัสเราก็แค่กดถ่าย หรือเราจะ ใช้วิธีการโฟกัสเองก็ได้ยืนอยู่ระยะที่ต้องการแล้วก็โฟกัสแล้วก็กดถ่ายนะครับ หรือเราจะโฟกัสไปใกล้สุดแบบนี้ก็ได้แล้วก็เข้าไปในกรณีที่เราต้องการที่จะถ่ายวัตถุใกล้ๆนะครับอันนี้ก็คือใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้แล้ว เมื่อผมเดินเข้าเดินออกนะครับผมก็กดถ่ายได้เลย ป้ายแบบนี้ เหมือนเดิมครับผมก็เปิด f 2.8 ให้หลังละลายนะครับ แล้วก็หมุนปรับโฟกัสดู focus peaking ครับ ได้มาเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเราต้องการถ่ายเจาะ แบบเนี้ยป้ายราคาเราก็ดู peaking focus นะครับ มันขึ้นเราก็กดถ่ายต้องการหลังละลายก็เปิด f 2.8
ต่อมาเป็นแบบ normal คือแบบต้องการ block shot ไว้เองแล้วนะครับ ต้องการระยะประมาณนี้ไม่ต้องการเดินถอยเข้าถอยออกแล้ว ต้องการยืนอยู่ประมาณนี้ สิ่งของอยู่ตรงนี้ เราก็แค่ใช้งานร่วมกับ focus peaking นะครับ ผมสามารถปรับ manual focus อันนี้ก็คือเราต้องดู focus peaking ช่วยนั่นเองนะครับ ว่าโฟกัสเข้าหรือเปล่านะ อย่างเช่นแบบภาพนี้ผมเดินถอยออกมานิดนึง แล้วต้องการที่จะช็อตประมาณนี้แล้ว กรอบประมาณนี้แล้ว ระยะประมาณนี้แล้ว ผมก็มาปรับตัว Manual Focus คราวนี้เราต้องใช้มือปรับ Manual Focus แล้วนะครับ แล้วก็ดูตัว Peaking Focus ว่ามันขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดขึ้นก็คือกดถ่ายได้เลย อันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆในการถ่ายภาพด้วยเลนส์มือหมุนนะครับ
ถ่ายระยะแบบกลางๆนะครับคือถ่ายแบบคนครึ่งตัวอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะปรับหมุนโฟกัสได้โดยพึ่งพาตัว Peaking Focus นั่นเองนะครับเปิดไว้ที่ในกล้องนะเราก็เปิดให้มันมี Peaking Focus ขึ้นแล้วก็เปิด f 2.0 2.8 ก็ได้นะครับเพื่อให้ละลายหลัง จังหวะนี้นะครับผมเดินมาเจอตัวแมวตัวนี้ที่แอบอยู่ต้องการถ่ายแบบ normal นะครับผมก็เปิดเหมือนเดิมเลยเปิด Focus Peaking ไว้เวลาโฟกัสโดนเนี่ย มันจะขึ้นแถบสีอย่างนี้ซึ่งผมเปิดเป็นสีขาวแบบนี้ผมก็กดถ่ายปุ๊บ
และนี่แหละครับก็คือวิธีการใช้เลนส์มือหมุนแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีเทคนิคการใช้ที่แตกต่างไป แต่ว่าเทคนิคนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดู เพื่อนๆก็จะสนุกสนานกับเลนส์ Manual Focus นะครับ ซึ่งเลนส์ Manual Focus ข้อดีของเขาก็คือ ราคาประหยัดครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคหรือว่าการใช้งานเลนส์มือหมุนหรือว่า Manual Focus แบบไหนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วสวัสดีครับ